ยินดีต้อนรับสู่ channel เด็กชายนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น ตอนที่ หกสิบเอ็ด สุราเข้มข้น หลีมู่เดินเข้ามาในห้องเล็กๆของฉินเลี่ย ภายในห้องชิ้นส่วนแผ่นวิญญาณระเกระกะไปทั่วบริเวณแผ่นวิญญาณจำนวนมากแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยบางแผ่นไม่เป็นฐานดำมีกลิ่นไม่น่าพึงใจลอยออกมา เจ้า หลีมู่ทำหน้าบูดบึ้ง ที่นี่สกปรกกว่าตอนที่ข้าเข้ามาอีก เจ้าบอกว่าจะทำความสะอาดร้านให้ข้าแล้วนี่มันอะไร ใบหน้าของฉินเลี่ยเต็มไปด้วยความอึกอัก ข้ามัวแต่ยุ่งข้าก็เลยไม่ได้จัดการให้เข้าที่เข้าทางผ่านไปสักพักมันคงดีกว่านี้ หลีมู่พยักหน้า อื้มยามที่จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งก็จะไม่ได้รับความสนใจผู้สร้างส่วนใหญ่ที่มีความสามารถเพียงน้อยนิดมักจะมีงานอดิเรกแปลกเหมือนกับเจ้าทันทีที่พวกเขาเริ่มทำ พวกเขาจะหมกมุ่นอยู่กับมัน ไม่สนใจสิ่งอื่นในชีวิตปัญหาอื่นๆถูกเมินเฉยอย่างสิ้นเชิง ลุงหลีเข้าใจการหลอมอุปกรณ์ด้วยเหรอครับ ฉินเลี่ยตกตะลึง หลีมู่ส่ายหัวก่อนจะกล่าวต่อว่า ไม่แต่ข้ารู้จักผู้สร้างคนหนึ่งคนคนนั้นมีงานอดิเรกแย่ๆมากมาย เขาลุ่มหลงกับการทำความสะอาดในชีวิตประจำวัน เขาต้องทำความสะอาดและอาบน้ำหลายครั้งในหนึ่งวัน แต่เมื่อเขาเริ่มทำการหลอมเขาจะกลายเป็นคนโสโครกที่น่าพรั่นพรึงเลยละเขาจะไม่กินหรืออาบน้ำหลายวันทันทีที่งานตรงหน้าเสร็จเขาถึงจะกลับมาเป็นปกติ ถ้างั้นผู้อาวุโสท่านนั้นจะต้องเก่งกาจเป็นแน่ จู่ๆฉินเลี่ยก็เกิดความเคารพในตัวคนผู้นั้น หลีมู่ยิ้มแต่ไม่ยอมรับหรือปฏิเสธคำพูดดังกล่าว ช่วงนี้เจ้าเก็บตัวอยู่แต่ในห้องเพื่อสลักผังวิญญาณจนลืมเรื่องอาหารหรือการพักผ่อนสมาธิและความดื้อดึงของเจ้าไม่ได้ไปกว่าคนคนนั้นเลยแต่ว่า นี่ไม่ใช่วิธีที่มีประสิทธิภาพอย่างแน่นอนบางครั้งการหยุดพักเพื่อปรับสภาพจิตใจแล้วรอจนกระทั่งตัวเจ้าสดชื่นและผ่อนคลายก่อนจะเริ่มทำงานต่อนั้นสามารถทำให้เกิดผลลัพธ์ที่น่าเหลือเชื่อได้ สีหน้าของฉินเลี่ยจริงจังขึ้นมาเขากล่าวว่าลุงหลีช่วยชี้แนะข้าด้วย นี่ไม่ใช่การชี้แนะข้าแค่พูดเกี่ยวกับงานอดิเรกของสหายข้าเพื่อหวังว่าเจ้าจะนำไปเป็นแรงบันดาลใจได้ หลีมู่เงียบไปพักหนึ่งจากนั้นเขาก็เริ่มกล่าวอีกครั้ง ผู้สร้างที่เป็นสหายของข้าน่ะ ตอนที่เขาเจออุปสรรคขณะสลักผังวิญญาณจนไม่สามารถฝ่าไปได้แม้จะพยายามหลายต่อหลายครั้ง เขาก็จะปล่อยวางสิ่งนั้นอยู่พักหนึ่ง เขามองฉินเลี่ยก่อนจะกล่าวต่อว่าชายคนนั้นจะเดินออกมาแล้วตะโกนสิ่งที่อัดอั้นอยู่ภายในใจดื่มสุราออกไปหาหญิงสาวเพื่อปลดปล่อยตนเอง จากนั้นก็ลืมเลือนปัญหายุ่งยากที่เขาประสบมา หลังจากผ่านไปหลายวันความกดดันและความเหนื่อยล้าของเขาจะได้รับการบรรเทาความตึงเครียดก็ถูกคลายออกจนสิ้นเช่นกัน จากนั้นเขาจะเริ่มกลับมาเป็นผู้สร้างอีกครั้ง เขาจะทุ่มสมาธิทั้งหมดเข้าใส่ปัญหาที่ขวางกั้น ด้วยเหตุนี้บ่อยครั้งที่เขาพุ่งเข้าใส่ปัญหาก็จะพบกับทางแก้ที่เหมาะสมจนสามารถขจัดปัญหาก่อนหน้าได้อย่างง่ายดาย หลีมู่ยิ้มเล็กน้อยก่อนจะกล่าวว่าวิธีของเขาได้ประสิทธิภาพเป็นอย่างยิ่ง เจ้าสามารถลองนำวิธีของเขาไปปรับใช้ได้เผื่อจะได้ผลสำเร็จที่ไม่คาดคิด และความสนใจตรงหน้าเพื่อปลดปล่อยตนเองชั่วคราวทำให้ลืมเลือนทุกอย่างที่เกี่ยวกับการหลอมอุปกรณ์จิตใจจะกลับคืนสู่สภาวะสงบนิ่งและปกติหลังจากได้ปลดปล่อยความกดดันที่สั่งสมมานาน จากนั้นค่อยลงมือทำใหม่อีกครั้ง ฉินเลี่ยครุ่นคิดอยู่เงียบๆดวงตาของเขาค่อยๆเปล่งประกาย เขารู้สึกว่าการชี้แนะของหลีมู่ช่างลึกซึ้งจริง ฮ่าฮ่า ขอบพระคุณครับ ลุงหลี ฉินเลี่ยกล่าวขอบคุณจากใจจริง หลีมู่โบกมือเป็นสัญญาณว่าไม่จำเป็นต้องสุภาพให้มากนัก จากนั้นเขาจึงเชื้อเชิญฉินเลี่ยมาที่ลานบ้านเพื่อดื่มสุราสักเล็กน้อย เจ้าจะเรียกข้าไปเป็นคู่สนทนาเล็กๆน้อยๆก็ได้นะ เยี่ยม ฉินเลี่ยวางแผ่นวิญญาณลงก่อนจะเดินไปยังลานบ้านพร้อมกับอีกฝ่าย ต้นไม้ต้นใหญ่อยู่กึ่งกลางของลานบ้านโต๊ะหินและม้านั่งอยู่ข้างใต้จานและสุราบางส่วนวางอยู่บนโต๊ะแล้วกลิ่นหอมกรุ่นน่ากินลอยออกมา หลีมู่เชื้อเชิญให้ฉินเลี่ยนั่งลงจากนั้นเขายกจอกที่มีสุราขึ้นพร้อมกล่าวว่ามา เรามาดื่มแล้วสนทนากันเถอะ เราไม่ต้องรออีกคนเหรอครับฉินเลี่ยถามด้วยความประหลาดใจ ไม่จำเป็นหลีมู่ยิ้มจางๆก่อนจะเป็นฝ่ายดื่มก่อนจากนั้นเขาพ่นลมหายใจที่มีสุราออกมาอย่างสุขใจพลางกล่าวว่าไม่ต้องสุภาพมากนักมาดื่มสุรานี่รสเลิศมากเลยล่ะ ฉินเลี่ยดื่มเข้าไปแต่โดยดีหลังจากนั้นเขาเริ่มไอเสียงดังใบหน้าพลันเปลี่ยนเป็นสีแดง เขาไม่เคยดื่มสุราเข้มข้นขนาดนี้มาก่อน เมื่อของเหลวไหลผ่านลำคอมันเหมือนกับลูกไฟอันร้อนแรงกำลังไหลผ่านสัมผัสต่อมาปรากฏขึ้นที่ท้องก่อนจะหลอมละลายอยู่ภายในร่าง มันร้อนแรงมากจนเขาแทบจะกรีดร้องออกมา แค่แค่สุรานี้สุรานี้เข้มข้นมาก ร่างของฉินเลี่ยกำลังเผาไม่ท้องของเขารู้สึกถึงความเจ็บปวดอันร้อนแรงใบหน้าของเขากลายเป็นสีแดงราวกับโลหิต ตอนดื่มครั้งแรกก็แบบนี้ละดื่มบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินหลีมู่หัวเราะถ้าเจ้ายังไม่ชินอืม เจ้าสามารถเติมน้ำเพื่อให้มันเจือจางได้เมื่อท้องของเจ้าชินกับมัน เจ้าสามารถจิบมันได้เรื่อยๆถ้างั้นเติมน้ำให้มันเจือจางดีกว่าฉินเลี่ยไม่คิดจะทำตัวหัวแข็งเขารีบยอมจำนนแต่โดยดีก่อนจะไปหาน้ำมาเติมผ่านไปสักพักเขากลับมาพร้อมกับเหยือกน้ำใบใหญ่ หลีมู่ตกตะลึงเล็กน้อยก่อนจะยิ้มให้โดยไม่กล่าวอะไร ฉินเลี่ยถือเหยือกน้ำใบใหญ่เพื่อเตรียมพร้อมทำให้เครื่องดื่มของเขาเจือจางจู่ๆสายตาของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจจนทำให้เขาหยุดดื่มในทันควัน ความเจ็บปวดจากความร้อนแรงในท้องหยุดลงความรู้สึกเพลิดเพลินและอบอุ่นค่อยๆแผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่างกลิ่นเข้มข้นและหนาแน่นของสุรากระจายไปทั่วหลอดอาหารราวกับเป็นอากาศธาตุรสชาติของมันยอดเยี่ยมเกินกว่าจะพรรณนาความรู้สึกเมื่อได้ดื่มสุรานั้น เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยประสบพบเจอมาก่อน ความรู้สึกกึ่งเมาและวิงเวียนทำให้เขารู้สึกยินดี ดีสุราดี ผ่านไปสักพักเขาเรอออกมาก่อนจะวางเหยือกน้ำลงเขาควักขวดสุราอีกครั้งก่อนจะจิบเข้าไปเขาหลับตาลงทันทีเพื่อสัมผัสรสสุราที่ผ่านลำคอความร้อนแรงเผาไม่อยู่ในท้องจนก่อเกิดเป็นรสชาติความรู้สึกมึนเมาปรากฏขึ้นบนใบหน้า หลีมู่เผยอาการตกตะลึงเล็กน้อยก่อนจะเตือนฉินเลี่ยด้วยความหวังดีว่าสุรานี้ออกจะแรงเกินไปหน่อยร่างกายของเจ้าอาจจะรับไม่ได้เมื่อดื่มในครั้งแรก เจ้าควรจะเติมน้ำไปอีกสักหน่อยร่างกายจะได้ไม่รับภาระมากจนเกินไป ไม่มีปัญหาไม่ต้องห่วงข้ายังไหวฉินเลี่ยกล่าวด้วยความมึนเมา แม้จะจิบไปเพียงสองครั้งแต่เขาก็เกิดอาการเมานิดหน่อยแล้วเขาเป็นคนที่มีอาการมึนเมาเร็วกว่าคนอื่นหากเทียบกับสุราที่เขาดื่มตอนอยู่เมืองหลิงถึงสิบจอกแล้วที่นี่อาจจะเข้มข้นมากกว่าหลายเท่า ถ้างั้นข้าจะไม่พูดอะไรอีกแล้ว เจ้าดูแลตัวเองดีๆอย่าฝืนให้มันมากหลีมู่มองดูอีกฝ่ายก่อนจะเผยรอยยิ้มเล็กน้อยเขากล่าวพลางพยักหน้าว่าเจ้าน้ำแข็งตัวน้อยมานู่นแล้ว จังหวะที่ฉินเลี่ยประหลาดใจ ลูกครึ่งหมาป่าที่มีขนสีขาวราวหิมะได้เดินเข้ามาจากด้านนอก ลูกครึ่งหมาป่าตัวใหญ่ตัวนี้ยาวประมาณหนึ่งเมตรขนมันเงาราวผ้าไหมดวงตาของมันเหมือนมนุษย์ก็ไม่ปานมันฉายแววฉลาดเฉลียวออกมา เมื่อมันเข้ามามันมุ่งหน้าไปยังม้านั่งอีกตัวหนึ่งก่อนจะขึ้นนั่งราวกับมนุษย์ มันใช้อุ้งเท้าตะกุยขวดสุราก่อนจะรินใส่จอกตัวเอง มันจัดการกับสุราเข้มข้นที่อยู่ในจอกขนาดใหญ่ได้ในพริบตาดวงตาของมันเผยความยินดีเป็นอย่างยิ่งก่อนจะเรอออกมา ฉินเลี่ยมองดูลูกครึ่งหมาป่าตัวใหญ่ที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นมาจนทำเอาเขาเกิดความประหลาดใจเขาถามว่าลุงหลีเจ้านี่คือ นี่คือเพื่อนที่ข้าพูดถึงยังไงล่ะหลีมู่ยิ้มก่อนจะลูบขนของเจ้าลูกครึ่งหมาป่าตัวใหญ่อย่างมีความสุขลูกครึ่งหมาป่าตัวใหญ่ราวกับเกิดความสบายเมื่อได้รับสัมผัสเช่นนั้นดวงตาของมันหรี่เล็กก่อนจะหมอบลงอย่างไร้ซุ้มเสียงใด ฮ่าฮ่า ฉินเลี่ยถ้าเจ้าอยากเป็นผู้สร้างที่แท้จริงเจ้าอย่าเอาแต่ฝึกสลักผังวิญญาณหลีมู่กล่าวจากนั้นเขาครุ่นคิดพักหนึ่งก่อนจะกล่าวต่อว่าใช่ผังวิญญาณเป็นแก่นแท้และส่วนสำคัญของอุปกรณ์วิญญาณ เป็นปัจจัยที่ตัดสินถึงระดับของอุปกรณ์วิญญาณด้วย เขามองฉินเลี่ยแต่ผู้สร้างที่แท้จริงนั้นพวกเขาย่อมรู้ว่าจะหลอมและขัดเกลาวัตถุดิบวิญญาณต่างๆอย่างไรให้เป็นอุปกรณ์มีเพียงอุปกรณ์เท่านั้นที่เจ้าสามารถสลักผังวิญญาณลงไปได้ สิ่งที่เจ้าฝึกฝนในตอนนี้คือขั้นสุดท้ายของขั้นตอนการหลอมอุปกรณ์ แต่เจ้ากลับไม่คุ้นชินกับการกระเทาะการผสมผสานการหลอมและการตกตะกอนของวัตถุดิบเพื่อใช้สร้างอุปกรณ์ใช่หรือไม่ อย่างที่ท่านพูดนั่นแหละฉินเลี่ยตอบอย่างขมขื่นด้วยใบหน้าอันซื่อตรงข้าแค่พวกลองของไม่ใช่ผู้สร้างที่แท้จริงข้าไม่มีคนสอนเกี่ยวกับวิธีการหลอมวัตถุดิบเพื่อสร้างอุปกรณ์ข้ารู้จักเพียงผังวิญญาณไม่กี่แบบเท่านั้น ดังนั้นข้าทำได้เพียงต้องเริ่มจากจุดตั้งต้น มันเป็นเช่นนี้นี่เอง หลีมู่ส่งเสียงก่อนจะกล่าวต่อว่า เจ้าควรไปหอเมฆดาราเพื่อสมัครไปเป็นผู้ช่วยของเหยาไถ่เหยาไถ่เป็นผู้สร้างของหอเมฆดาราฝีมือของเขาในด้านผังวิญญาณนั้น ธรรมดามาก แต่เขามีทักษะการผสมผสานและหลอมรวมวัตถุดิบจนกลายเป็นอุปกรณ์ เจ้าสามารถไปขอความรู้จากเขาได้ สีหน้าของฉินเลี่ยเปลี่ยนไปเล็กน้อย เขาคิดอย่างรอบคอบก่อนจะถามว่า ผู้สร้างล้วนถ่ายทอดความรู้การหลอมอุปกรณ์ให้แก่สานุศิษย์เท่านั้นกับคนอื่นมักเก็บซ่อนเอาไว้เหยาไถ่คนนั้น จะสอนข้าจริงๆเหรอ เขาจะสอนข้าถึงการหลอมวัตถุดิบเป็นอุปกรณ์ จริงๆเหรอครับ ห้าห้าสิ่งที่ผู้สร้างปกป้องด้วยชีวิตมันมีแค่แก่นแท้ของผังวิญญาณเท่านั้น โดยส่วนมาก พวกเขาไม่ห่วงวิชาการหลอมหรอก ส่วนนี้แค่ต้องใช้การสังเกตและการทดลองเท่านั้น ไม่ได้ต้องใช้การชี้แนะจนเกิดความชำชิชำนาญทีละน้อยสักหน่อยแก่นแท้ลับของผู้สร้างแต่ละคนเป็นผังวิญญาณที่พวกเขาสลักขึ้นมาต่างหาก นั่นคือสิ่งที่พวกเขาจะไม่ยอมเปิดเผยให้โดยง่าย แม้แต่กับสานุศิษย์ก็ไม่เว้น หลีมู่มองดูอีกฝ่ายพลางเผยรอยยิ้ม และสำหรับส่วนนี้เจ้าไม่จำเป็นต้องเรียนรู้จากเขาใช่ไหมล่ะ เขาจะยอมรับในตัวข้าจริงๆเหรอครับ ดวงตาของฉินเลี่ยเริ่มเป็นประกายเขาถูกหลีมู่โน้มน้าวเข้าแล้ว ผู้สร้างส่วนใหญ่มักทะนงตนแปลกประหลาดและยากที่จะข้องเกี่ยวยิ่งไปกว่านั้นมีคนอีกมากมายที่อยากเป็นผู้ช่วยข้าไม่รู้ว่าเหยาไถ่จะยอมรับข้าหรือเปล่า เมื่อเจ้าได้ลอง เจ้าก็จะรู้เอง หลีมู่ยิ้มอย่างมีนัย ดีล่ะ ข้าจะไปรายงานกับหอเมฆดาราในวันพรุ่งนี้เพื่อดูว่าข้าจะสามารถขอไปอยู่กับเหยาไถ่ได้หรือเปล่า ฉินเลี่ยกล่าวอย่างหนักแน่นในสภาพกึ่งมึนเมา ฉินเลี่ยโลกภายนอกกว้างใหญ่นักนี่มันเพิ่งจะเริ่มเท่านั้นวัยรุ่นนี่ ดีจริงๆ หลีมู่ถอนหายใจออกมา ลุงหลีท่านรู้เกี่ยวกับโลกภายนอกหรือครับ ช่วยเล่าประสบการณ์ของท่านให้ข้าฟังได้หรือเปล่า ฉินเลี่ยกล่าวอย่างไร้จุดหมาย ข้าออกท่องเที่ยวตัวแต่ยังเด็กไปมาหลายสถานที่พบเจอผู้คนมากมายได้รู้และเข้าใจหลายๆสิ่ง หลีมู่พยักหน้าเขากลืนเข้าไปอีกดวงตาแดงเล็กน้อยก่อนจะกล่าวเสียงต่ำว่าพูดถึงทวีปแห่งนี้ที่พวกเราเรียกมันว่าสายน้ำสีชาติที่นี่มีกองกำลังระดับหินปูนอย่างต่ำก็หนึ่งร้อยกลุ่มแล้วนั่นรวมถึงหอเมฆดาราและดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายด้วย กองกำลังอย่างหอศูนย์ทมิฬและหุบเขาเจ็ดอสูรเป็นกองกำลังระดับเหล็กดำที่มีมากกว่าสิบกลุ่ม ส่วนที่เหนือขึ้นไปมีกองกำลังระดับทองแดงเพียงสองกลุ่มเท่านั้น กองกำลังระดับทองแดงสองกลุ่มนี้ปกครองทวีปสายน้ำสีชาติมานานนับศตวรรษพวกเขาได้รับทรัพยากรสำหรับการฝึกฝนที่ดีที่สุดไม่เพียงเท่านั้น พวกเขายังครอบครองเหมืองแร่ที่ดีที่สุดอีกด้วยพวกเขาปกครองกองกำลังระดับเหล็กดำอย่างหอศูนย์ทมิฬและหุบเขาเจ็ดอสูรพวกเขาควบคุมทุกชีวิตบนทวีปแห่งนี้อีกทั้งยังสามารถตัดสินได้ว่าผู้ฝึกวรยุทธ์ระดับต่ำสมควรอยู่หรือตาย หลีมู่เงียบไปเขามองฉินเลี่ยก่อนจะเผยรอยยิ้มจางๆออกมาในอาณาจักรวิญญาณมีทวีปมากมายเหมือนอย่างสายน้ำสีชาติบนทวีปสายน้ำสีชาติระดับสูงสุดคือระดับทองแดงแต่กับทวีปอื่นยังมีกองกำลังระดับเงินแม้แต่กองกำลังระดับทองก็ยังมี ทวีปเหล่านี้ล้วนกว้างใหญ่กว่าสายน้ำสีชาติมีความเจริญมากกว่าและครอบครองสิ่งที่เจ้าไม่อาจใฝ่ฝันหรือคาดคิดเอาไว้ เลือดในกายฉินเลี่ยสูบฉีดขณะฟังเขาจินตนาการจนเห็นภาพขนาดใหญ่จิตของเขาไหลไปตามทวีปต่างๆที่แสนงดาม ลุงหลีในเมื่อท่านรู้มากขนาดนี้แสดงว่าท่านเดินทางไปหลายที่ใช่หรือไม่ฉินเลี่ยถามด้วยความชื่นชม ใช่ข้าเดินทางไปหลายที่ร่อนเร่โซเซมากว่าครึ่งชีวิตแต่ผลสุดท้าย ผลสุดท้ายข้าก็ยัง เฮ้อใบหน้าของหลีมู่เปล่าเปลี่ยวเขาไม่กล่าวให้จบแต่กลับถอนหายใจ เขาจิบสุราเข้มข้นในจอกราวกับกำลังรำลึกความหลังอยู่ สนับสนุนฟังนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น